สวัสดีค่ะ ส่งมอบรถกันแล้วล่ะพี่น้อง เออ คันนี้เราก็ขึ้นสไลด์ไปส่งให้ลูกค้ากันถึงหน้าบ้านเลยค่ะสำหรับเคสนี้ลูกค้าเห็นแต่รูป ยังไม่เห็นรถของจริง ก็โอนจองมาทันทีเลย และเคสนี้ลูกค้าทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเกาะสมุยนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะบอกว่าอนุมัติง่าย อนุมัติไวมากๆ เลย เซลล์ที่ดูแลเคสนี้ก็คือเซลล์น้องค้อนั่นเองค่ะ ถึงบ้านลูกค้ากันแล้วค่ะ บ้านของลูกค้านะคะ ตั้งอยู่อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง รถถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วค่ะ จะบอกว่าคันนี้นะคะเซ็นสัญญาให้ถึงที่ แถมยังส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านอีกด้วยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆ นะคะ ที่ไว้ใจมาออกรถกับบริษัทของเรา ขอให้รถคันนี้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ รวยๆ นะคะ